เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหวัดดียัง
โอเคแดงแดง
รุ่นพี่ไม่ใช่เหรอ เอาร่มน้องหน่อยโจน้องหน่อยเอาถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะ อ่า
ครับน้องมันก็เป็นคนขี่ดุอยู่แล้วแต่ว่าพรุ่งนี้ก็ อยากให้ลอง เสียบแบบว่าแซงแบบโหดๆดูครับ ก็ คือเราเราตัวใหญ่อะ ตามเขาไม่ทันหรอกทางตรงแต่ว่า อยากให้เสียบดักไว้ดีกว่า ก็ รอบแรกเลย เราลองยัดไปเลยลองลองเสี่ยงลองอะไรไปเลยดีกว่าที่เราจะแบบไปทยอยแซงทยอยแซงทางตรงแล้วก็โดนยืด
ครับ
เนี่ยน้องมันก็ตัวเล็กกันก็ ที่มองไว้ โค้งหนึ่งยัดได้แล้วก็โค้งสาม ลองยัดแล้วก็เอส ตอนขี่ตามที่ทันไหมเอสไอจังหวะที่พี่เบรกแรกอะ
พอได้อยู่
ที่พี่ไหลเข้าไปอะถ้าไปทำแบบนั้นอะเอสพวกนี้มันช้ากัน เอสหัวแรกมันจะยกกันไวต้องลองดู
ครับ
ครับแล้วก็ มีแค่นี้มีแต่ยัดอย่างเดียวแซงอย่างเดียว
ครับ
ยัดดักไว้เลยไม่ต้องเร่งไอ้นี่ก็เร่งไม่ได้ถ้ามันตามหลัง
ครับ
เสียบไปแล้วก็ไม่ต้องเร่งแค่นั้นแหละครับ
พี่พ่อพี่เขา พูดว่าพี่อิทพูดว่าพี่เขาไม่ไม่ได้ซ้อมวิบากเลยเออไม่ได้ซ้อมทางเรียบเลย
ไม่ได้ซ้อมทางเรียบเลยครับ
ออกกำลังกายแล้วก็ซ้อมทาง ทางฝุ่นอย่างเดียวซ้อมวิบากเอนดูโรอย่างเดียว
ใช่
พี่เขาไม่อยู่จันทบุรีไม่มีสนามซ้อมมีแต่สนามวิบาก ไปซ้อมก่อนแข่งแค่ไม่กี่วันใช่ไหม
ใช่ครับก็
เนี่ยพูดคุยกับ
มีแต่ออกกำลังกายครับแล้วก็
ทุกวัน
อย่าง ออกตอนเช้าแล้วก็เย็น ครับสองเวลาตอนเช้าก็จะเป็นวิ่งวิ่งกับเวทตอนเย็นก็จะเป็นวิ่ง วิ่งสิบโล cardio แล้วก็เล่น weight ครับ
นี่พ่อก็พูดเลยกำลังกายคุมรถได้ถ้าไม่มีกำลังกายแข็งแรงคุมรถไม่ได้โจอันตราย
ใช่
นี่นี่คุยคุยพ่อเขา
มัน จากจากที่ซ้อมมันก็มีต่างคนมันก็ต่างมีเทคนิคครับถ้าซ้อมไปมากๆแต่ว่าร่างกายเราไม่พร้อมมันก็ไม่เท่าไหร่ คือถ้าร่างกายเราดีกว่าเรายืนได้นานกว่าเงี้ยครับมันก็ดีกว่าเพราะว่ามันแข่งกันหลายรอบไม่ได้แข่งกันสองสามรอบ
ใช่ อันนี้พ่อพ่ออีทเขาพูดให้ฟังเลยว่าไม่มีสนามนะบ้านอยู่จันทบุรีเขาใช้วิ่งออกกำลังกายเช้าเย็นเพราะว่าถ้าร่างกายแข็งแรงแล้ว
เช้าไป
คุมน้ำหนักได้ เข้าใจไหมเข้าใจไหม ตะวันเนี่ยพี่เขามาสอนเนี่ย
วิ่งกี่โมง
คำพูดที่แสนคมคือคารมของมนุษย์
แล้วแล้วแต่แปดโลบ้างเก้าโล
อ่า พี่เขาวิ่งเป็นสิบโลลูกต่อวันเช้าเย็นเช้าเย็นเพราะพี่เขาไม่มีซ้อมเพราะไปออกกำลังกายวิบากใช่ไหมครับ
ก็วิบากก็จะมีซ้อมบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นบางครั้งก็ไม่ได้จับรถเลยจนมาจับที่สนามนี้ครับ
โอเค วันนี้ก็ในนาม
เราอาศัยปรับตัวไวแทนครับ
โอเคในนาม อ่าพ่อชินโจก็ขอขอบคุณพี่พี่อะไรครับ
นี่ครับ
พี่มิกธนัท
ครับธนลองฟิล
ละออง ปิวเด็กจันทบุรี นักขับนักขับ
ของ Honda Racing Thailand ครับ Asia Road ครับหมายเลขสิบเอ็ด
ครับก่อน ก่อนหน้าก่อนหน้านี้ก็นักขับอะคาเดมี่
ใช่ครับปี
ครับ
สองพันสิบแปด ปีเดียวกับเป็กเลยครับ ปีแรก
เอ้าเพื่อนกันเหรอเนี่ย
ใช่ครับเพื่อนกัน
เพื่อน
แต่ว่าเป็กเพิ่งได้ขึ้น Thailand Rally
เอา เอา เอ้ยเพื่อนเป็กเหรอเนี่ย
ใช่ครับเพื่อนเป็ก
โอ้ยเป็กนี่ครับให้เป็กครับเด็ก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 พัทยาครับก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณขออนุญาตไปเผยแพร่นะครับขอบคุณครับโจสวัสดีพี่เขาโจขอบคุณนะ
ครับ
เออตะวันขอบคุณพี่เขาที่โฟนขอบคุณพี่เขา
ครับ
เขาเป็นเด็กรุ่นน้องโอเค
ขึ้นอะไร